การให้เหตุผล การให้เหตุผลแบ่งออกเป็นสองแบบ คือ 1. การให้เหตุผลแบบอุปนัย 2. การให้เหตุผลแบบนิรนัย ความหมายของการให้เหตุผลแบบอุปนัย การให้เหตุผลแบบอุปนัย เป็นการให้เหตุผลโดยสรุปจากเหตุย่อยๆหลายๆเหตุ หรือความรู้ย่อยๆหลายๆความรู้ โดยที่แต่ละเหตุหรือความรู้นั้นเป็นอิสระต่อกัน ความหมายของการให้เหตุผลแบบนิรนัย การให้เหตุผลแบบนิรนัย เป็นวิธีการให้เหตุผลโดยสรุปจากเหตุใหญ่หรือความรู้ใหญ่ หรือความรู้ที่เป็นแม่บทมาเป็นข้อความย่อย จะเห็นได้ว่า ผลที่สรุปจากการให้เหตุผลแบบนิรนัยนี้ถูกบังคับจากเหตุหรือข้อความรู้เดิมที่ยอมรับกันมาแล้วอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้น ผลสรุปที่ได้จึงอยู่ในวงจำกัดเฉพาะเหตุเท่านั้น จะสรุปผลกว้างกว่านี้ไม่ได้ และให้เหตุผลแบบนี้พบมากในวิชาคณิตศาสตร์ โดยจะนำเอาอนิยาม บทนิยาม สัจพจน์ และหลักทางตรรกศาสตร์มาช่วยเพื่อให้ได้ผลดี ซึ่งถ้าผลสรุปสมเหตุสมผลก็จะเป็นกฎหรือทฤษฎีบทตามมา แผนภาพแสดงการให้เหตุผล
รักกันมานานปีแต่ยังเรื่อยเรื่อย
การอ้างเหตุผล การอ้างเหตุผลหรือการสรุปผลจากเหตุมีสองคำตอบ คือ 1. สมเหตุสมผล เป็นการสรุปว่าผลที่ได้สอดคล้องเหตุทุกเหตุที่กำหนดให้ 2. ไม่สมเหตุสมผล เป็นการสรุปที่พบว่าผลที่ได้ไม่สอดคล้องเหตุอย่างน้อยหนึ่งเหตุ
ฉันเองเข้าใจดีว่าเธอก็เหนื่อย รักกันมานานปีแต่ยังเรื่อยเรื่อย ฉันเองเข้าใจดีว่าเธอก็